สวัสดีค่ะ ลูกค้าร้านสุภาพรเกษตรทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มีสินค้ามานำเสนออีกนะคะ นี่นะคะ ก็คือเก้าอี้ภาคสนามนะคะ สามารถพกพาไปไหนก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไปออกค่ายไปปิกนิก หรือแม้แต่จะไปสวนไปไร่ไปนา หรือไปสถานที่ต่างๆที่เราต้องนั่งพักผ่อนนะคะ ก็สามารถพกพาไปได้นะคะ นี่นะคะจะเป็นแบบขนาดใหญ่นะคะ เดี๋ยววัดความสูงให้ดูนะคะ ความสูงของเก้าอี้ขนาดใหญ่ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ เซนนะคะ เดี๋ยวมาแกะให้ดูเลยค่ะ มีหลายสีด้วยกันนะคะ มีสีแดง สีครีม สีฟ้า วันนี้มารีวิวสีแดงนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มองเห็นชัดไหมคะ สำหรับตัวใหญ่นะคะ ก็จะมีที่พิงตรงนี้ที่วางนะคะ แต่ขนาดเล็กจะไม่มีนะคะ แล้วก็มีที่ใส่แก้วใส่ถ้วยกาแฟใส่น้ำอัดลมใส่อะไรก็แล้วแต่นะคะ ตรงนี้นะคะ ใส่ขวดใส่อะไรได้นะคะ นี่นะคะ ความกว้างของที่นั่งนะคะ เดี๋ยวมาวัดความกว้างให้ดูนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สี่สิบเก้า เซนติเมตรนะคะ ความกว้าง นี่นะคะ ความกว้างเฉพาะที่นั่งนะคะ ตรงนี้ สี่สิบเก้า จากตรงนี้ถึง ตรงนี้นะคะ อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด เซนนะคะ นี่นะคะ พกพาไปไหนสะดวกนะคะ สำหรับเก้าอี้ขนาดใหญ่นี้นะคะ รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็สำหรับคนโตนะคะ น้ำหนักเยอะหน่อยก็จะใช้ตัวนี้นะคะ แต่ขนาดเล็กก็อยู่ที่ แปดสิบ กิโลกรัมนะคะ อันนี้จะเป็นขนาดใหญ่ ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าชอบขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ร้านสุภาพรการเกษตรนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ สนใจก็ติดต่อมาได้ที่ร้านสุภาพรการเกษตรนะคะ มีทั้งราคาขายปลีกและก็ราคาขายส่งให้ลูกค้านะคะ แล้วก็มีแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ไกลๆก็สามารถสั่งได้ เราก็สามารถจะส่งให้ได้นะคะ มาดูการเก็บนะคะ ก็เก็บง่ายนิดเดียวนะคะ แค่พับแค่นี้เองนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่ถุงนะคะ ใส่ซองของมันนะคะ นี่นะคะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีที่ หิ้วนะคะ พกพาไปไหนมาไหนสะดวกสบายนะคะ นี่นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ